สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับ เรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 4 กรกฎาคมกันดีก่อนครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย แฟนๆยุให้ลิเวอร์พูลซื้อยูริ ติเลอมองหลังจบรายการยูโรในครั้งนี้ โดยทางแฟนบอลลิเวอร์พูลนั้นกำลังตัดสินผลงานของยูริ ติเลอมองสำหรับเบลเยียมในเกมกับทางอิตาลีในรายการชิงแชมป์ยุโรป และบางคนได้เปลี่ยนแนวทางการย้ายมิดฟิลด์ของทางเลสเตอร์ซิตี้คนนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยหงแดงตกเป็นข่าวอย่างต่อเนื่องกับทางจิ้งจอกสยามตลอดช่วงซัมเมอร์ โดยหลายคนมองว่าเขาเนี่ยเข้ามาแทนที่จินนี่ไวนุ่มในอุดมคติที่ย้ายจากทางปารีสแซงต์แชร์แมงแต่เลสเตอร์สตาร์รายนี้ติเลอมองไม่ได้ดีที่สุดในช่วงครึ่งแรกของเกมที่อิตาลีพบกับทางอิตาลีในรอบก่อนรองชนะเลิศในศึกยูโร 2020 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทีมของโรเบโต มัชชินีทำได้ถึง 2-0 โดยกันที่ทางโรเลนโซ อินไซด์กระโดดออกจากทางจิรมองเพื่อทำประตูที่ยอดเยี่ยมจากขอบกล่องและก็แฟนๆหงแดงก็รีบพูดเกี่ยวกับเป้าหมายในการโอนที่ควรจะเป็น โดยเขาได้บอกว่าเราดูในทวิตเตอร์เพื่อดูว่าพวกเขาพูดอะไร ทีละมองนั้นเหนื่อยง่ายนะเขาจ่ายบอลเพื่อประตูที่ 2 นั้น หรือว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาจะบอกว่าทีละมอง ghosting ในเกมใหญ่ผู้ชายที่สมบูรณ์แบบที่จะมาแทนที่จินนี่ไวดุมคือ DMF และก็ทีละมองควรสนับสนุน KBD หรือคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมไม่เห็นโฆษณาเกี่ยวกับทางทีละมองเลยเขาเป็นคนที่เชื่องช้าเกินไปสำหรับความชอบของผมหรือบางทีผมอาจจะเคยชินกับการดู LFC คอมเมนต์ต่อมาครับวิธีที่ทางทีละมองพ่ายแพ้ในประตูที่ 2 มันง่ายเกินไปเขาอยู่บนใบเหลืองแต่เขาไม่ได้มีเกมรับมากพอที่จะเล่นตำแหน่งกองกลางสำหรับผมบางอย่างที่สามารถปรับปรุงได้เป็นที่ยอมรับ หรือคอมเมนต์ต่อมา เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมแต่คุณนั้นสามารถเก็บยูริ ติเลอมองไว้ได้ คอมเมนต์ต่อมาไม่บอกทีละมองให้อยู่ทางเลสเตอร์ต่อไปดีกว่า หรือคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าก็อาจจะมีความสามารถอย่างไม่ต้องสงสัย นอยเฮาส์ก็สามารถเล่นกับทางเป็น CDM ได้เช่นกับทางกายไม่มีความเร็วแต่เขาสามารถทำได้ดีในแผนกอื่นและฉันหวังว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสัญญากับเขาและผู้คนนั้นจะหยุดกล่าวชื่อทีละมองคนนี้ แฟนๆอาร์เซนอลสังเกตเห็นเจมส์ แมดดิสันทำบนอินสตาแกรม โดยข่าวอาร์เซนอลรวมไปถึงปฏิกิริยาของแฟนๆต่อโพสต์โซเชียลมีเดียเกี่ยวกับทางเจมส์ แมดดิสันท่ามกลางการพูดคุยเรื่องการร่วมงานกับเดอะกันเนอร์ในช่วงหน้าร้อนนี้ โดยหนึ่งในภารกิจย้ายทีมของมิเกล อาร์เตต้าและก็เอดูในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือการสัญญามิดฟิลด์ที่สร้างสรรค์นี่เป็นกรณีก่อนที่หน้าต่างจะเปิดขึ้นและกลายเป็นสิ่งสำคัญที่ใหญ่กว่าหลังจากพ่ายแพ้กับทางการลงนามของอิเมเรโน บูอินเดียกับทางแอสตันวิลล่า นอกจากนี้ดูเหมือนว่ามาร์ตินโอเดการ์ดซึ่งใช้เวลาช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลเพิ่งไปยืมตัวกับทีมจากลอนดอนเหนือมีแนวโน้มว่าจะอยู่ที่มาดริดต่อไปบทบาทหมายเลข10จึงต้องถูกเติมเต็ม ซึ่งทางเจมส์ แมดดิสันของซิตี้นั้นจะเป็นคนแก้ปัญหาเชิงสร้างสรรค์ของอาร์เซนอลในแคมเปญ 2021 ที่จะมาถึงนี้หรือไม่ ซึ่งทางฟุตบอลลอนดอนเข้าใจมาว่าอาร์เตต้าเป็นแฟนของเมดิสันแม้ว่าการประสานจุดหนึ่งที่สำคัญสำหรับอาร์เซนอลเป็นความต้องการของเลสเตอร์อยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ แต่ถ้าอีดูนั้นสามารถปิดผนึกข้อตกลง 60 ล้านปอนด์สำหรับนักเตะวัย4 ปีรายนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับตาประทับอนุมัติจากผู้สนับสนุนจากเดอะกันเนอร์หลายคนกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนหนึ่งที่โพสต์ภาพของตนเองและเมดิสันพร้อมคำบรรยาย 4 คำที่เขียนมาว่าเขานั้นกำลังจะมาที่อาร์เซนอลโดยมีมิดฟิลด์รายนี้ถูกแท็กในโพสต์บนอินสตาแกรม โดยแน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เกิดปฏิกิริยาอย่างมากมายจากแฟนๆบนโลกโซเชียลมีเดีย แม้ว่าผู้สนับสนุนรายหนึ่งในบริติกได้พบว่าเมดิสันติดตามแฟนๆที่อัปโหลดภาพดังกล่าวไปยังเรื่องราวของอินสตาแกรมของเขา อย่างไรก็ตามมันปลอดภัยที่จะบอกว่าแฟนๆอาร์เซนอลต่างก็แยกจากการพัฒนาการนี้ โดยเขาได้บอกว่าเขากำลังมา หรืออีกคนหนึ่งก็ได้บอกว่าทำให้เสร็จสิ้นนะแอตอาร์เซนอล โดยตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วและเป็นเรื่องยากที่จะตามให้ทันกับการเข้าและก็ออกจากทางอิมิเรต แม้ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังมีคอมเมนต์มากมายนะผมบางคอมเมนต์ก็ได้บอกอีกว่าอย่าทำอย่างนั้นกับฉันเลยอย่าให้ความหวังฉันเลยหรือคอมเมนต์ต่อมาก็ได้บอกว่าแฟนๆที่หลงผิด ถูกล้อเล่นสำหรับผู้ติดตามและพวกเขาจะตกหลุมรักมันหรือคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าเป็นเพียงความพยายามราคาถูกเพื่อให้ได้ไลค์และไม่ติดตามอะไรอีกทั้งสิ้น เป้าหมายของอาร์เซนอลเจมส์ แมดดิสันส่งข้อความถึงแฮร์รี่เคนหลังจากที่บทบาทของเขาในอังกฤษที่ชนะนัดเมื่อคืนนี้ โดยก่อนหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ลงเล่นในเกมที่อังกฤษเอาชนะยูเครนและรับก่อนรองชนะเลิศได้อย่างสบายๆไป 4-0 และเขาก็ได้รับคำชมจากทางเจมส์ แมดดิสันมิดฟิลด์ของทางเลสเตอร์ซิตี้ โดยเจมส์ แมดดิสันยกย่องแฮร์รี่เคนมาว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดนะฮะในวงการฟุตบอลโลกหลังกัปตันทีมชาติอังกฤษทำประตูได้2ประตูในการเอาชนะยูเครนไป 4-0 ของประเทศ โดยคีนคนนี้ตกเป็นเป้าหมายในเกมที่2ติดต่อกันเนื่องจากทางทรีไลออนจองการปะทะรอบรองชนะเลิศกับทางเดนมาร์กไว้ในเย็นวันพุธนี้ โดยนักเตะวัย7ปีรายนี้ทำประตูได้ด้วยการจบสกอร์ที่ดีหลังจากผ่านบราฮิม สเตอร์ลิงได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่จะเพิ่มคะแนนของเขาเป็น2เท่าในครึ่งหลังมุ่งหน้ามาจากการส่งลูกชอที่ยอดเยี่ยม โดยคีนก่อนหน้านี้เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักสำหรับการแสดงบางส่วนของเขาในรอบแบ่งกลุ่มโดย ทางสเปอร์นั้นพยายามดิ้นรนเพื่อจะเข้าสู่การแข่งขันใน3นัดแรก อย่างไรก็ตามเขาได้ตอบคำวิจารณ์ของเขาอย่างแม่นยำและก็ตอนนี้เขาก็เป็นผู้ทำประตูสูงสุดของอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้ควบคู่ไปกับทางสเตอร์ลิงด้วยกันที่3ประตู โดยเมดิสันซึ่งปัจจุบันเล่นกับทางเลสเตอร์ซิตี้แต่ได้รับการเชื่อมโยงกับการย้ายไปอาร์เซนอลในหน้าร้อนนี้ส่งข้อความที่ชัดเจนถึงผู้สงสัยทั้งหมดของชีนโดยเพลย์เมเกอร์เรียกเขาว่าเก่งที่สุดในโลกในสิ่งที่เขาได้ทำ โดยเขาได้พิมพ์ว่า แฮร์รี่เคนกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกฟุตบอลสำหรับฉันตอนนี้ ผู้คนพยายามพูดคุยเพราะเขายิงไม่ได้2เกมแล้วแต่กลับไปพูดแบบเดิมมาว่าฟอร์มนั้นชั่วคราวแต่คลาสนั้นถาวรนะ การพิสูจน์ตนเองนอกร่มเงาแคสเปอร์ ชไมเคิล โดยศึกยูโร 2020 รอบสุดท้ายทีมชาติเดนมาร์กนั้นกำลังอยู่ในเส้นทางที่ยอดเยี่ยมด้วยการผ่านเข้าไปเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะด้วยการพบกับทางทีมชาติเช็กในค่ำคืนนี้คิกออฟกันเวลา 23:30 น.โดยการที่เดนมาร์กนั้นก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 นัดเมื่อคืนนี้ โดยการผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้ปรพักษ์โคนมต้องฝ่าฟันอะไรมากมายนอกจากปัญหาด้านสุขภาพของดาวเตะคนสำคัญอย่างทางคริสเตียน อีริกเซนพวกเขายังเปิดหัวรายการด้วยการพ่าย2เกมแรกในกลุ่ม B ต่อทีมชาติฟินแลนด์ไป 0-1 และก็ทีมชาติเบลเยียมไป 1-2 ก่อนจะพลิกสถานการณ์ด้วยการเอาชนะนะฮะทีมชาติรัสเซียไป 4-1 จนเข้ามาปราบทีมชาติเวลส์ไป 4-0 ในรอบน็อกเอาท์ต่อไป โดยหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยทีมชาติเดนมาร์กก้าวมาถึงจุดนี้ คือในทวารอย่างทางแคสเปอร์ ชไมเคิลที่ช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูหลายครั้ง จนปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาถูกนำไปเปรียบเทียบกับคุณพ่ออย่างทางปีเตอร์ ชไมเคิลที่เคยประสบความสำเร็จนะฮะจากการพาบ้านเกิดคว้าแชมป์รายการนี้ในปี 1992 แต่ตั้งแต่จำความได้แคสเปอร์นั้นถูกนำไปเปรียบเทียบกับพ่อมาโดยตลอดนะ ผู้คนมองเขาว่าอยู่ใต้ร่มเงาของพ่อเสมอ ไม่ว่าผลงานในสนามจะออกมาเป็นแบบไหน ก็ตามทีจนถึงขั้นโดนแฟนบอลพูดต่อหน้าเลยว่า เขาถือเป็นผู้รักษาประตูที่ดี แต่ไม่มีวันเทียบชั้นพ่อของตนเองได้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่เคยสนใจคำสบประมาทนั้น พร้อมกับมุ่งมั่นทำสิ่งที่ตนเองรักกันต่อไป โดยแคสเปอร์ได้เริ่มกล่าวบอกว่า ผมมองว่านามสกุลไม่ได้ช่วยอะไร มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะ ชื่อของผมคือแคสเปอร์ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดออกไป ผมแค่ลงมือทำ แม้บางครั้งผมคิดว่ามันอาจจะง่ายกว่านี้ หากผมเลือกเล่นกีฬาชนิดอื่น พ่อของผมมีเส้นทางลูกหนังที่ยอดเยี่ยม หากผมประสบความสำเร็จเพียง1 ใน 10ของพ่อ ผมก็มีความสุขมากแล้ว ผมไม่เคยรู้สึกกดดันเลยว่าพ่อของผมเป็นใคร ผมไม่กดดันในแง่นั้น สิ่งที่ผมรู้สึกมีเพียงแค่ว่าผู้คนมักตัดสินผมเร็วจนเกินไป ผมเรียนรู้การเป็นผู้รักษาประตูมาโดยตลอด ผมศึกษามันตั้งแต่อายุยังน้อย ลงลึกกับมันเรื่อยๆนะ ผมไม่เคยอยากจะพิสูจน์ว่าใครคิดผิด ผมอยากต้องการพิสูจน์เพียงเองแค่ว่าผมทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว โดยในทวารคนสำคัญของทางเลสเตอร์ซิตี้นั้น เป็นแรงบันดาลใจสำคัญที่ได้มาจากทางพ่อของเขา พ่อเคยพูดกับผม สมัยที่เลือกที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ท่านบอกว่าคืนนี้จะชี้นิ้วตัดสินผมก่อนเป็นอันดับแรกพร้อมกับมีความคิดเหมือนๆกัน เกี่ยวกับผม มันจะเป็นเรื่องยากสำหรับผมอย่างแน่นอน และคลิปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยนะครับ